สวัสดีตอนเช้าๆครับ วันนี้อากาศเย็นครับ ตัวผึ้งออกสายหน่อย มาเจอตัวผึ้งอยู่สองตัว อยู่ใกล้ๆคนตัดไม้ เนี่ยครับหนึ่งตัว เกสรเยอะแล้วครับ เกสรเต็มขาใกล้จะไปละ เป็นพื้นที่ ลุ่มๆดอนๆราบๆครับ มีเขามีอะไรบ้าง จะดูตัวยากสักหน่อยนึง แต่ก็ต้องใช้ความพยายามครับ มาหาพื้นที่แบบนี้จะดูตัวยากหน่อย เหมือนจะเช็ดขาแล้วครับพี่น้อง อยู่กับพานทูลกำแพงเพชรเหมือนเดิมครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เนี่ยครับเกสรเต็มขาแล้ว เตรียมจะไปแล้วละ เดี๋ยวสักพักนึงก็จะเช็ดขา วันนี้มาไกลครับ มาเขตติดเขตติดต่อนครสวรรค์ครับ ระหว่างอำเภอปางศิลากับอำเภอ แม่วง แม่วงนครสวรรค์ครับ แต่มาผมมาอยู่ตอนนี้อยู่ใกล้ๆอำเภอแม่วงครับ แต่ยังไม่ถึง นิดเดียวครับ อืม ไม่ใช่สิ เข้าอำเภอแม่วงแล้วที่ผมมาเนี่ย เลยอำเภอปางศิลาทองมามาแม่วง เดี๋ยวสักครู่ครับ ขอนั่งดูตัวก่อนครับ นั่งดูอยู่พักหนึ่งแล้วครับพี่น้อง นู่นครับ สรุปแล้วบินหายเข้าไปนี่ครับ ไปหลายตัวครับ ไปแถวๆเนี่ยครับ แถวเข้าไปในป่ายูคา ตามยากเลยครับ พื้นที่เขตนี้ มันเป็นป่ายูคาเยอะ แล้วก็เป็นเขาเป็นมอ เยอะ นู่นครับ เห็นแวบๆไปนู่นครับ เดี๋ยวต้องขี่รถขึ้นไปบนนู้นครับ ไปจอดไปบนนู้น แล้วก็เดินหาครับ ข้างฝั่งนู้นมันเป็นหุบ เป็นหุบเป็นร่องน้ำลึกๆอีก ทีนึงไม่รู้ว่ามี เมื่อก่อนมีป่าไม้เยอะ แต่ไม่รู้เดี๋ยวนี้จะมีหรือเปล่า ต้องไปดูกันครับ เผื่อจะอยู่ฝั่งนู้นครับ มันบินไปฝั่งนู้นนะครับ ไปครับสักครู่ครับ เดี๋ยวไปเจอกันแถวๆนู้นนะครับ ไปครับ หุบที่ผมบอกครับแถวๆเนี้ย มีพุ่มไม้ มองเห็นรังผึ้งมีรังเล็กๆอยู่รังนึง เอ๊ะ มันจะใช่รังนี้หรือครับ ทำไมตัวมันมาเยอะจัง โอ้ เป็นผึ้งอ่อนอีกต่างหากมั้งครับ เอ๊ะ มันไม่น่าใช่รังนี้นะ ผึ้งใหม่ครับพี่น้องครับ เนี่ยครับ ตัวไม่ออกครับรังนี้ไม่ใช่รังนี้แน่นอน รังนี้ตัวไม่ออกพี่น้อง ตัวนิ่งเลย ต้องเดินหาขึ้นไปข้างบนนู่นนะครับ เมื่อกี้ผมลงมาจากทางนี้ครับ มันเป็น ป่ายูคาเมื่อก่อนเป็นเขาครับ เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็นป่ายูคาหมด รังนี้ไม่น่าใช่ครับพี่น้องครับ น่าจะหลังใหญ่ๆหน่อย เป็นผึ้งใหม่หรือเปล่าไม่รู้ครับ ไปเดี๋ยวเดินไปดูทางนู้นกันเรื่อยๆครับสักครู่ครับเดี๋ยวเจอแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ เจอแล้วพี่น้อง เบลอเลยครับอยู่ต้นงิ้วหนามสองรังคู่เลยพี่น้อง เนี่ยครับ อู้ใหญ่ครับ และอีกรังนึงรังเล็กครับอยู่ต้นงิ้วหนามเล็กๆเนี่ย โอ้โห เอาละเอาละฟุกเลยอย่างนี้ เนี่ยครับพี่น้อง อยู่สองรังรังนี้เบ้อเลย โอ้โหโคตรผึ้งพี่น้องครับอยู่สองรังเลย เนี่ยครับ โอ้โหใหญ่ครับ ฟุกแล้วฟุกแล้ว เดี๋ยวหามุมให้ดูดีๆ อื้อหือ เกาะสองรังคู่เลย เนี่ยครับสองรังคู่เลยครับพี่น้องครับ โอ้โหใหญ่ครับ หลังล่างใหญ่หลังบนเล็ก เอาละฟุกแล้วครับเดี๋ยว ต้องกลับไปเอาทอยครับทอยอยู่ที่รถ ต้องเดินเข้ามาใหม่หรือจะเข้าทางนี้ เดี๋ยว เอารถออกวิ่งอ้อมมาทางนี้ดีกว่าครับพี่น้องครับ อือหือเบิ่มเลย ต้นงิ้วหนามต้นนี้ครับต้นไม่ใหญ่มากครับเดี๋ยว ยืนขึ้นไปแล้วก็ไปยืนตรงนี้ปาด อาจจะถึงไม่ถึงก็ตอกทอยเพิ่ม อือหือพุกเลย สักครู่ครับ ต้องมาลุ้นน้ำหวานกันอีกทีครับว่าจะเป็นยังไง มีสองรังอยู่นู่นรังนึงครับอยู่ใกล้ๆกันเลย เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวไปหาอุปกรณ์กันครับเดี๋ยวไปเอารถอ้อมออกมาทางนี้สักครู่ครับ แทบไม่ได้อะไรเลยพี่น้องไอ้ปานก็มาไล่ผึ้งครับเนี่ยครับ แก่หมดเลยพี่น้อง น้ำหวานไม่รู้มีหรือเปล่า โอ้โหรังแดงหมดแล้วครับพี่น้อง ใหญ่มากครับ เดี๋ยวให้ดูรังเล็กอีกรังครับ อันนี้รังเล็กครับพี่น้องครับ โอ้เดี๋ยวควันสักครู่ครับ เนี่ยครับรังเล็ก แก่ครับ เหลือแต่น้ำหวาน ไปเดี๋ยวขอตั้งกล้องสักครู่ครับพี่น้องครับ ตั้งกล้องเรียบร้อยครับ ไม่เหลืออะไรเลยแก่ก็ น้ำหวานแล้วมีหรือเปล่า พอได้อยู่ ขอหมดกันแล้วครับลังครับ น้ำหวานน่าจะพอได้อยู่ โอ้ปาดยากครับพี่น้องครับ เดี๋ยว น้ำหวานรู้สึกว่าจะลามคอนด้วย โอ้ โอ้ขาเลยนะ ปาดไม่ดีเนี่ยน้ำหวานนะ โอ้โห น้ำหวานลามคอนน้ำหวานลามคอน อืม อืม จะยืนปาดน้ำหวานจ้ะพี่น้อง กิ่งจะหักหรือเปล่ากลัวกิ่งจะหัก กลัวกิ่งหักพี่น้อง <laughs> กิ่งนิ้วกิ่งเล็กนิดเดียว จะปาดสะดวกหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยว ลองดูอย่างนี้ น่าจะพอได้อยู่ โอ้เสียดายครับมันแก่หมด โอ้ น้ำหวานลามคอนด้วย น้ำหวานลามคอน ยอดอย่างนี้นี่ โอ้ลำบากเลยพี่น้องเอ๊ะ นู่นหลังเล็กเดี๋ยวเป็นปาดหลังเล็กครับสักครู่ครับ กล้องต้องตั้งไว้ได้อย่างเงี้ยครับ <laughs> เอาไปไม่ได้แล้วไม่มีที่ไม่มีที่ไว้กล้องเดี๋ยวไปขอปาดหลังเล็กครับ ไปหาที่หา ไปเรียบร้อยครับพี่น้องเดี๋ยวต้องขึ้นมาตอกอาทอยออกอีกค้อนหลุดมือหล่นลงไปแล้วเดี๋ยวต้องขึ้นมาใหม่สักครู่ครับ ไปครับไปหาที่อื่นกันต่อครับเดี๋ยวลงครับ ลงมาจัดแจงเรียบร้อยครับ น้ำหวานอยู่ในถุงครับข้างล่างครับประมาณสองขวดครับ รังนี่ไม่รู้จะขายได้หรือเปล่าได้อยู่ครับพอขายได้อยู่ ว่าไม่ได้ก็ แต่มันจะถูกลงหน่อยครับ เอาไปกินบ้างขายบ้างครับ น้ำหวานก็ประมาณทักสองขวดครับมันแก่หมดครับ ไปครับเดี๋ยวไปหาที่อื่นกันต่อเรื่อยๆครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ